รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เรียกว่าแรงดีไม่มีตก ขับเคลื่อนกันเต็มกำลัง กับโครงการผสานพลังป้องปรามการให้และการรับสินบน Together Against Bribery หรือ แท็บ โดยสำนักงานปปช แท็กทีมลงพื้นที่เช่นเคย ที่จังหวัดอุบลราชธานี
จากกระแสสังคมอะค่ะแล้วก็จากประชาชนในพื้นที่ได้มีการให้ข้อมูลกับทางปปช.จังหวัดอุบลนะคะว่ามีถ้าสมมติว่าหากมาที่ดินแล้วจะต้องมีการจ่ายสินบนเพื่อแลกกับใบอนุญาตอนุญาตที่ทางส่วนราชการออกให้นั่นก็คือโฉนดที่ดินนั่นเองนะคะ
เพราะประเด็นสินบนรังวัดที่ดิน ณ ดินแดนอีสานใต้แห่งนี้ ปปช.จึงได้ลงตรวจสอบหาข้อเท็จจริง เพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ NO BRIBE THaiLAND คนไทยไม่ให้ไม่รับสินบน เพราะสินบนคือโรคร้ายบ่อนทำลายชาตินะครับ ถ้าพูดถึงการป้องปรามนะครับการให้และการรับสินบนครับฟังดูเหมือนอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินกำลังนะครับ ถ้ามีการบูรณาการป้องกันกันหลายภาคส่วนนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดนะครับแล้วก็ลงพื้นที่นะครับปัญหาที่เรื้อรังมานานที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นปัญหาสินบนรังวัดที่ดินนั่นเองครับและวันนี้จะเป็นการผนึกกำลังการระหว่างทีมปปชจากส่วนกลางนะครับรวมไปถึงนะครับสำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมการต้านทุจริตนะครับแล้วก็รวมไปถึงสำนักเฝ้าระวัง และประเมินสภาวะการทุจริตครับเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้การลงพื้นที่ครั้งนี้เข้มข้นแน่นอนครับ
คงไม่ดีแน่ ถ้าการรังวัดที่ดินทำได้เร็วขึ้น ทำได้ไวกว่า เพราะติดสินบน คงไม่ดีแน่ ถ้าคิวการรังวัดที่ดินสามารถแซงคิวใครก็ได้ เพราะการติดสินบน และอีกหลายๆปัญหาของกระบวนการรังวัดที่ดิน เช่น กรณีพิพาทการสมยอมแนวเขตที่ดินร่วมกัน หรือกรณีพิพาททับซ้อนเอกสารสิทธิ์เป็นต้น ยิ่งกว่านั้นหากทุกปัญหาต่างใช้เงินเบิกทาง ด้วยการติดสินบน เพื่อให้รังวัดได้เร็วขึ้น แทรกคิวใครก็ได้ เพราะจ่ายแล้วจบ นั่นหมายถึงเกิดผู้ให้และผู้รับตามมา จนเข้าสู่วงจรสินบน สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี สาขาอำเภอเขื่องใน ที่นี่ ปปช.ได้เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว
คือเราสามารถที่จะแทรกคิวในขอได้กับในกอพร้อมกันได้เลย
คือนายกยื่นก่อนวัดก่อนนายขอยื่นที่หลัง วัดที่หลัง
อ่า
นายกไปท้ายไปนายขอได้ แต่นายขอไม่สามารถนายกได้ เราจะไม่ให้
อ๋อ
จากการตรวจสอบข้อมูลจำนวนเอกสารสิทธิ์และเนื้อที่ตามสำนักงานที่ดิน พบว่าอำเภอเคืองในมีเนื้อที่ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ ตารางกิโลเมตร โดยมีโฉนดที่ดินบนเนื้อที่ทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ตารางกิโลเมตร จำนวน เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แปลง โดยทั่วไปคิวรังวัดที่ดินจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัน มีนายช่างรังวัดจำนวน หก คน และไม่มีการจ้างช่างรังวัดจากบริษัทเอกชน ทั้งนี้ สำนักงานที่ดินสาขาอำเภอเขื่องใน กำหนดให้มีช่างรังวัด หนึ่ง คน ต่อเจ้าของที่ดิน สิบสอง ราย ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่มีการแทรกคิวรังวัด ไม่มีการจ่ายเงินของเจ้าของที่ดินเพื่อขอแทรกคิว และไม่เคยมีผู้ใช้อำนาจแทรกแซงในการจัดลำดับคิวการรังวัดที่ดินแต่อย่างใด กรณีการจัดกลุ่มรังวัดจะดำเนินการก็ต่อเมื่องานคิวรังวัดนั้นยาวนานมากๆ เช่น หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี เป็นที่น่าสังเกตว่าสำนักงานที่ดินสาขาอำเภอเคืองในยังได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยอำนวยความสะดวกในกระบวนการรังวัดที่ดินให้กับชาวเคืองใน เพียงแอดไลน์ผ่าน ไลน์ Official Account แอท ไซน์ เค เอ็น Lands ก็สามารถติดตามความคืบหน้าของการรังวัดที่ดินได้ด้วยตนเอง ซึ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้บริหารจัดการ ถือเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยสร้างความโปร่งใสและลดการทุจริตในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐลงได้
สาขาของเครื่องในเรามีระบบ โอ เอ ที่สามารถเช็คงานว่าถึงกระบวนการขั้นไหนแล้วงานที่เขามายื่นรังวัด สามารถตรวจสอบได้โดยไม่ต้องมาโดยผ่าน แอดที่ดิน แอด เค เอ็น Land ทางทาง ไลน์ ไอ ดี ทาง Facebook ได้ครับ รายได้เราก็มีคณะกรรมการตรวจสอบคณะกรรมการเป็นคนอนุมัติค่าใช้จ่าย การเก็บเราก็เก็บในตู้เซฟของสำนักงาน แล้วต้องมีการตรวจสอบทุกวันว่าที่เงินที่ใส่ในตู้เซฟมีเท่าไหร่ มีเงินสดเท่าไหร่ มีเช็ค มีอะไรเท่าไหร่ที่ใส่ในตู้เซฟเราต้องมีบัญชีตรวจสอบตลอด เราก็ต้องกำชับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ควรรับสินบนตัวนี้ พยายามกำชับเจ้าหน้าที่ตักเตือนเจ้าหน้าที่บ่อยๆ เขาก็จะไม่ค่อยกล้า สินบนของเราตรงนี้เรามั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเราไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าเราทำตามกระบวนการตามวิธีการ แล้วก็ตอนนี้มีการตรวจสอบที่มากขึ้นชัดเจนขึ้นนะฮะมันก็เลยตัดไปได้เลยครับ มากับแพลตฟอร์มพวกนี้มาทาง ไลน์ มาทาง โอ เอ ติดต่อเข้ามาก่อน เราจะได้แนะนำว่าเอกสารคุณครบไม่ครบ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะแล้วมาคุณก็ได้จบภายในวันเดียวเลยครับ
ภาพจำเดิมของประชาชนเวลาที่มาติดต่อที่สำนักงานที่ดินเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะต้อง มีตังมาด้วยนะครับถึงจะได้รับการอำนวยความสะดวกที่ดีแต่ผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานในตอนนี้เนี่ยร่วมกันช่วยกันพัฒนาระบบต่างๆทั้งการนำเทคโนโลยีมาใช้การนำ สร้างความโปร่งใสในกระบวนการต่างๆเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะครับแล้วส่วนนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของโครงการ TaB Together Against Bribery โครงการนี้ที่นอกเหนือจากการมาตรวจจับเฝ้าระวังแล้วมาช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมให้แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรเนี่ยพัฒนาระบบการจัดการของตนเองเมื่อระบบมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แหละครับแล้วก็เป็นเรื่องของประชาชนที่จะช่วยกันตรวจสอบช่วยกันดูแลว่าในภาครัฐของเราเนี่ยยังมีส่วนไหนอีกบ้างยังมีเจ้าหน้าที่คนไหนอีกบ้างที่ยังคงเรียกรับสินบนอยู่และนี่แหละครับคือแก่นสำคัญของโครงการผสานพลังต่อต้านสินบนครับ
กระแสแรงของปัญหาสินบนรังวัดที่ดินนะครับคุณผู้ชมก็จำเป็นจะต้องอาศัยพลังป้องปรามที่จะต้องขยับตัวเพื่อให้เกิดแรงกระเพื่อมสูงสุดนะครับรวมไปถึงการเข้าชาร์จปัญหาให้เกิดความชัดเจนครับเพื่อนำไปสู่นะครับข้อมูลและข้อเท็จจริงที่ไม่ใช่แค่เคลียร์ปัญหาที่หมกเม็ดเท่านั้นครับ
เพราะทุกปัญหาอาจเป็นช่องโหว่ในการทำงาน ทุก pain point สามารถบั่นทอนกลไกความโปร่งใส จนอาจนำไปสู่การทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐได้ การตรวจสอบเชิงรุกของปปช.จึงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และที่นี่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่รับผิดชอบได้แก่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอเหล่าเสือโก้ก และอำเภอดอนมดแดง จากการตรวจสอบพบว่ามีนายช่างรังวัดจำนวน สิบสาม คน โดยช่างรังวัด หนึ่ง คน ต่อเจ้าของที่ดิน สี่ ราย การขอรังวัดที่ดินต้องผ่านระบบตามคิว ไม่มีการลัดคิว คิวรังวัดจะดูปริมาณงานของแต่ละสำนักงานเป็นหลัก โดยพิจารณาจากจำนวนผู้ยื่นคำขอในแต่ละช่วงเวลา กับปริมาณรังวัดในแต่ละสาขา ยึดหลักการเคลียร์อัตรากำลังของช่างรังวัด ตามคำสั่งกรมที่ดินที่ แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ไปช่วยยังสำนักงานที่มีปริมาณคิวรังวัดมาก และคิวยาว เพื่อให้ลดระยะเวลาคิวรังวัดลงมา ภาพรวมของคิวรังวัดภายในจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วัน และได้นำวิธีรังวัดเป็นกลุ่มมาใช้ในการนัดรังวัด โดยสำรวจคำขอรังวัดที่ค้าง ระหว่างรอทำการรังวัดทั้งหมด แล้วจัดกลุ่มคำขอที่มีท้องที่ซึ่งที่ดินตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน หรือหมู่บ้านเดียวกัน แล้วนัดทำการรังวัดคำขอดังกล่าวเป็นกลุ่ม
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะคิวรังวัดหรือว่าระบบการยื่นคำขอการรังวัดเนี่ยเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาแล้วฮะนะฮะ ในเรื่องของความโปร่งใสและเป็นธรรมนะฮะที่ประชาชนจะได้เข้ารับบริการนะครับ ฉะนั้นคิวรังวัดแต่ละคิวเนี่ยมันก็ต้องผ่านระบบคอมพิวเตอร์มา เป็นไปตามท่อนะฮะ ซึ่ง ถามว่า รับสินบนเนี่ยมันจะหมดไปไหม ผมก็บอกว่ามันอาจจะต้องน้อยลงนะครับเพราะมีการตรวจสอบที่หน่วยงานที่เข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปปชนะฮะไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ นะครับเพราะการทำงานของที่ดินทุกวันนี้ทำงานยากขึ้น ระบบตรวจสอบมีหน่วยตรวจสอบที่มากขึ้นนะครับการทำงานของช่างเราก็ต้อง ปฏิบัติตามระเบียบให้เคร่งครัดนะครับเพื่อในการที่ลดลดการรับสินบนและให้ภาพพจน์ของกรมที่ดินดีขึ้นครับ
ณ ปัจจุบันนี้ขั้นตอนการดำเนินงานการออกใบอนุมัติอนุญาตนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนแล้วก็มีความโปร่งใสเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งจะแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาค่ะว่า ทุกครั้งที่มาเนี่ย มีการแซงคิวหรือมีการ ออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบประมาณนี้ค่ะภายใต้การจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานแต่ภายใต้ปัจจุบันนี้ค่ะซึ่งสำนักงานที่ดินนะคะได้มีการ ใช้ระบบเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระบบของการตรวจสอบขั้นตอนของการรังวัดที่ดินหรือการจับบัตรคิวนะคะซึ่งในส่วนที่ดินก็จะมีในส่วนของ อี คิว Land นะคะ K-Land ซึ่งเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ขั้นตอนของการออกใบอนุมัติอนุญาตนะคะที่สำนักงานที่ดินออกให้กับประชาชนนั่นเองค่ะแต่มันก็จะมีบางส่วนนะคะที่เป็นประเด็นที่เราสงสัยในส่วนของว่าในการจัดระเบียบหรือขั้นตอนนะคะซึ่งบางพื้นที่อะค่ะก็ยังใช้ในระบบของแมนนวลอยู่นะคะในการจัดเรียงลำดับคิวนะคะในการออกรังวัดแต่อีกบางส่วนนะคะก็จะมีในส่วนของการออกเอกสารสิทธิ์ซึ่งก็จะมีในส่วนของหน่วยงานอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปที่ดินนะคะหรือกรมป่าไม้ซึ่งก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการออกใบอนุมัติอนุญาตที่ดินดังกล่าวด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เราสนใจนะคะแล้วก็สนใจมากก็คือการออกเอกสารสิทธิ์สคหนึ่ง ซึ่งในการออกเอกสารสิทธิ์สคหนึ่งเนี่ยค่ะเดิมทีอะค่ะปกติแล้วเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอรังวัดออกเอกสารสิทธิ์ได้แล้วทำยังไงนะคะเจ้าของที่ดินสคหนึ่งอะค่ะถึงจะสามารถออกเอกสารได้แล้วก็ต้องมีวิธีการหรือขั้นตอนยังไงที่จะลดปริมาณขั้นตอนลงหรือความซับซ้อนลงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วมันอีกประเด็นหนึ่งในการลดความเสี่ยงต่อการเรียกรับทรัพย์สินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีทั้งทีนะครับครั้งนี้การลงพื้นที่มีถึงสองโครงการให้ตรวจสอบครับโครงการแรกก็คือโครงการขุดลอกแม่น้ำมูลและอีกหนึ่งโครงการครับเป็นโครงการขุดลอกบุ่งกาแซวครับซึ่งทั้งสองโครงการนะครับสัญญาเริ่มมีผลบังคับมาตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ทำไมในพื้นที่นะครับเริ่มมีเสียงร้องเรียนเข้ามานะครับเกี่ยวกับปัญหาสินบนเรียกว่ายังไม่หยุดหย่อนนะครับเรียกว่ารั่วทุกจุดนะครับเรื่องนี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือว่า fake news นะครับชักอยากจะรู้ข้อเท็จจริงแล้วสิครับ
ทั้งสองโครงการนี้เทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นเจ้าของโครงการ โดยโครงการขุดลอกแม่น้ำมูลเพื่อฟื้นฟูสภาพของแม่น้ำไม่ให้ตื้นเขินเกิดการระบายน้ำที่ดีในฤดูฝนและป้องกันน้ำท่วมด้วยวงเงินงบประมาณโครงการจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทคู่สัญญาคือห้างหุ้นส่วนจำกัดท่าทรายเพชรทรายทอง ส่วนโครงการขุดลอกบุ่งกาแซวเพื่อฟื้นฟูสภาพของบุ่งกาแซวไม่ให้ตื้นเขินเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำฝนระบายน้ำได้ดีในฤดูฝนและป้องกันน้ำท่วมด้วยวงเงินงบประมาณโครงการจำนวนกว่า สามสิบห้า ล้านบาทคู่สัญญาคือห้างหุ้นส่วนจำกัดพาทิสคอนสตรักชั่น ทั้งนี้เทศบาลนครอุบลราชธานีมีข้อจำกัดด้านงบประมาณจึงจำเป็นต้องใช้วิธีการขุดลอกร่องน้ำโดยนำวัสดุที่ได้จากการขุดลอกมาเป็นค่าจ้างในการขุดลอกหรือที่เรียกว่าการขุดลอกต่างตอบแทนกำหนดเวลาดำเนินโครงการแล้วเสร็จตามสัญญาทั้งสองโครงการจำนวน หนึ่งพันแปดสิบหก วันนั่นคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้วยรูปแบบการขุดลอกต่างตอบแทน ประเด็นหลักที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดช่องโหว่ที่อาจนำไปสู่เรื่องสินบนคือการดำเนินงานที่ไม่เป็นไปตามแบบรูปหรือสัญญาที่ระบุไว้เช่นมีการขุดดินเกินไม่เป็นไปตามแบบรูปในสัญญาการขุดดินลึกเกินกว่าแบบรูปในสัญญาอย่างไม่ถูกต้อง หรือผู้ควบคุมงานไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าดินที่ขุดนั้นขุดเกินตามสัญญาหรือไม่ หากการดำเนินการไม่อยู่ในกรอบแผนหรือแบบรูปในสัญญาอย่างมีนัยยะซ่อนเร้นความโปร่งใสถูกปกปิดก็เป็นเหตุอันควรสงสัยได้ว่าเกิดการทุจริตติดสินบนรับเงินทอนนั่นเอง
การสุ่มเสี่ยงก็คือเรื่องของการ สินบน
อืมครับ
นะครับเรื่องของการมีเงินทอนหรือผลประโยชน์ตอบแทนจากการจัดทำโครงการ
ครับ
นะครับเพราะว่า โครงการส่วนใหญ่โครงการขุดลอกเนี่ย มันเป็นโครงการที่ตรวจสอบได้ยาก
อืม
เพราะมันอยู่ใต้น้ำ
อืม
นะครับในการคำนวณปริมาณงานเนี่ยเขาอาจจะคำนวณ ตามแบบรูปที่เขากำหนดก็จริงแต่ถามว่าการที่ขุดไปแล้วมันเจอน้ำข้างล่างเนี่ยมันทำให้ ไม่สามารถที่หน่วยงานตรวจสอบเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ชัดว่ามันถูกต้องหรือครบปริมาณหรือไม่
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุให้ ผู้รับจ้างเนี่ยเข้าไปดำเนินการขุดเนี่ย
ครับ
ขุดได้ไม่ครบ แล้วก็มีการส่งมอบงาน และส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีการเบิกเต็มจำนวน แล้วมันก็กลับกลายเป็นว่าผลประโยชน์ที่เขาเบิกไปนะมันกลับ ทอนคืนมาให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการคุมงานหรือว่าอนุมัติจัดซื้อจัดจ้าง อันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราสำหรับโครงการที่เราลงพื้นที่ตรวจสอบในวันนี้นะครับก็มีที่มาจากนโยบายของ ท่านประธานกรรมการปปชนะครับที่ท่านให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับโครงการขุดลอกหนองคลองบึงเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตได้ง่ายแล้วก็เป็นโครงการที่เราจะต้องหามาตรการที่จะป้องกันไม่ให้มีการทุจริตเพราะว่าโครงการลักษณะประเภทนี้เกิดขึ้นทุกปีแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นมูลมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็หน่วยงานผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็มักจะทำโครงการในลักษณะนี้แล้ว ผลตอบแทนหรือว่าผลสำเร็จของงานเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยเป็นที่มาของของนโยบายของกรรมการเราที่ต้องให้ดำเนินการเฝ้าระวังเกี่ยวกับการจัดทำโครงการในประเภทดังกล่าวโครงการสองโครงการนี้เป็นโครงการที่ไม่ใช้เงินงบประมาณของรัฐก็จริงแต่เป็นโครงการที่ดำเนินในลักษณะของต่างตอบแทนให้ดิน กรวดเนี่ยเป็นค่าตอบแทนหรือค่าจ้างให้กับผู้รับจ้างที่นำมาทำการขุดแต่ เมื่อเทียบกับปริมาณดินที่ซื้อขายกันจะถือว่าเป็นราคาที่ต่ำมากอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อคิวแต่ในขณะที่เราซื้อขายกันในเพื่อซื้อดินมาถมเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยบาทมันก็เลยเป็นเหตุให้หน่วยงานเนี่ยมี หน่วยงานต่างๆพยายามที่จะจัดทำโครงการในลักษณะประเภทนี้นะครับก็ก็ต้นทุนถูก ก็หวังผลที่จะได้รับผลประโยชน์หรือเงินทอนกลับคืนมาปปช.เราเนี่ยมีความคาดหวังที่จะ หามาตรการนะครับเพื่อป้องปรามไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นเกี่ยวกับการจัดทำโครงการในลักษณะดังกล่าวนะครับเนื่องจากอุบลของเรานี่เป็นพื้นที่รองรับน้ำแล้วก็มีโครงการขุดลอกต่างตอบแทนนี่เยอะค่อนข้างที่จะมากมีประจำทุกปีนะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหามาตรการเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับป้องกันไม่ให้มีการ กระทำการที่ขัดต่อระเบียบหรือผิดกฎหมายหรือในการจัดทำแต่ละโครงการนี่ไม่ให้มีการ เกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นนะครับเพื่ออย่างน้อยก็เป็นการลดการทุจริตในการจัดทำโครงการนี้ลงนะครับ แน่นอนครับเราเราจัดทำโครงการต่างๆเพื่อเฝ้าวังเฝ้าระวังการทุจริตนี้ก็เพื่อป้องป้องกันไม่ให้ เหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งจะส่งผลให้มีการร้องเรียนและก็มีการดำเนินคดีตามมาครับอย่างน้อยก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนข้าราชการไม่ให้มีการถูกกล่าวหาหรือ กระทำผิดต่อกฎหมายครับ
อยากจะให้ เจ้าหน้าที่รัฐทุกท่านนะครับยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นป้องกัน ผลที่ตามมาที่อาจจะไม่พึงประสงค์นะครับถ้าเกิดเกิดการร้องเรียนหรือเกิดการทุจริตขึ้นครับ
ปัจจุบันนะครับปปชเนี่ยก็ถือว่าเราทำงานบูรณาการกันทุกภาคส่วนนะครับแม้ว่าเราจะเป็นองค์กรในการตรวจสอบแต่ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราก็จะรับอย่างเดียวนะครับรับเมื่อมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาแต่ปัจจุบันเนี่ยเราทำงานเชิงรุกเราเข้าไปในเชิงป้องปรามนะครับให้ความรู้กับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องว่าจะต้องดำเนินควรจะต้องดำเนินการอย่างไรตามระเบียบกฎหมายนะครับรวมถึงรับฟังว่าว่าหน่วยงานของรัฐผู้ปฏิบัติเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับแล้วก็กลับมารายงานคณะกรรมการปปช.เพื่อออกมาเป็นมาตรการนะครับในการที่ว่าจะลด ปัญหาการทุจริตก็เป็นการ ป้องกันนะครับไม่ให้การทุจริตเกิดขึ้นครับเกี่ยวกับสินบนนะครับก็เรายังเรายังไม่สามารถที่จะรับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสินบนจะไม่เกิดขึ้นแต่เรากำลังพยายามนะครับปปช.กำลังพยายามแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยปปช.หน่วยงานเดียวต้องอาศัยความร่วมมือทั้งหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนนะครับหาก พี่น้องประชาชนเนี่ยมีเบาะแสหรือว่าถูกเรียกรับสินบนเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งมายังปปช.ได้นะครับ
เราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐควรทำงานให้เต็มที่สุดความสามารถอย่าให้มีเรื่องของการแลกกับการบริการกับว่าด้วยกับการรับทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยน่าจะดีกว่าแล้วมันเป็นปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าถ้าหากยังพบการให้สินบนการรับสินบนอยู่เนี่ยก็สามารถแจ้งเบาะแสมาที่สำนักงานปปช.ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับเพื่อที่จะได้มาช่วยกันสร้างสังคมเราให้โปร่งใส งดงามมากยิ่งขึ้นครับ
ขอเป็นอีกเสียงยืนยันนะครับผู้ชมครับว่าพวกเราทุกคนร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับสังคมจะโปร่งใสและก็งดงามอย่างแน่นอนนะครับพบเห็นการทุจริตจากการให้และการรับสินบนครับสามารถแจ้งเบาะแสได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏนี้ได้เลยและแน่นอนครับรายการของเราจะเกาะติดนะครับทุกความเคลื่อนไหวนะครับและการลงพื้นที่ของทีมปปชมาฝากกันครับกับ NO BRIBE THAILAND คนไทยไม่ให้ไม่รับสินบนเพราะสินบนคือโรคร้ายบ่อนทำลายชาติสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.